อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้สำหรับคนที่รักชอบบุฟเฟ่ปิ้งย่าง โดยเฉพาะที่นี่เป็นบุฟเฟ่ปิ้งย่างฮาลาลแท้ มีถึงกว่า แปดสิบ รายการ รวมเครื่องดื่มและของหวานเรียบร้อย ทานได้ สอง ชั่วโมง เริ่มตั้งแต่เนื้อนำเข้าจากออสเตรเลีย ทั้งวากิวติดซี่โครง วากิวพับนอก เนื้อโคขุนไทย มาถึงไก่กันบ้าง ไก่หมักซอสเกาหลี ไก่ราดซอสเทริยากิ ซีฟู้ดก็แจ๋ว กุ้งแม่น้ำ แซลมอนนอร์เวย์ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ โฮตาเตะญี่ปุ่น ของทานเล่นยิ่งอร่อย กุ้งเทมปุระ แซลมอนดอง คานิมิโซะ ซูชิ ซาชิมิ เมนูโปรดปราน หรืออยากจะทานชาบูเพิ่มเพียงอีก หนึ่งร้อย บาท ท่านก็สามารถเปิดหม้อชาบูได้เลย ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะหรีดมาที่ Got to Grill บุฟเฟ่ปิ้งย่างฮาลาลเราต้องมาพูดคุยกับผู้บริหารของ Got to Grill สาขากรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดนะคะ คุณนิรชามะมินวีระสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วีระนี่ปิ้งย่างฮาลาลเจ็ดเก้าเก้ามีอะไรบ้างจ๊ะ
จุดเด่นของร้าน Got to Grill เลยนะก็คือเป็นร้านปิ้งย่างญี่ปุ่นฮาลาลนะคะ มีรายการอาหารมากกว่า แปดสิบ เมนูนะคะ ลูกค้าสามารถนั่งทานได้เต็มที่เลยนะคะ สอง ชั่วโมงค่ะ จะมีเนื้อหลักๆเลยนะคะ ก็เป็นวากิวออสเตรเลียนำเข้านะคะ โดยจะประกอบไปด้วยวากิวพับนอก วากิวติดซี่โครงนะคะ ส่วนเนื้อโคขุนไทยนะคะ จะประกอบไปด้วยโหนก ริบอาย แล้วก็เนื้อซูวีค่ะสำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อนะคะ ก็จะมีไก่นะคะ จะมีหมักซอสเกาหลีนะคะ แล้วก็ราดซอสเทริยากิค่ะ ในส่วนของซีฟู้ดนะคะ จะมีกุ้งแม่น้ำ แซลมอนนอร์เวย์ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็โฮตาเตะญี่ปุ่นค่ะ ของทานเล่นนะคะ ก็จะมีกุ้งเทมปุระ แซลมอนดอง คานิมิโซะหรือมันปูนะคะ แล้วก็ซูชินะคะ จะมีวากิวฟัวกรานะคะ ไคเซน แล้วก็สาหร่ายห่อโฮตาเตะค่ะ ซาชิมินะคะ จะมีแซลมอน ทูน่า ทาโกะ แล้วก็หอยนางรมเกาหลีค่ะ โรนะคะ จะมีวากิวฟัวกราโรนะคะ แล้วก็แซลมอนฟัวกราโรค่ะ
น้ำจิ้มเป็นยังไง
ในส่วนของปิ้งย่างนะคะ ก็จะมีพอนสึซีฟู้ด แล้วก็โกชูจังค่ะ
ค่ะมีครบครันจริงๆรวมเครื่องดื่มไหม
รวมเครื่องดื่มแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้ามากันหลายท่านหรือมาเป็นกลุ่มนะคะ สามารถบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทต่อท่านนะคะ จะได้เป็นหม้อชาบูค่ะ
วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆแล้วก็คุ้มมากที่ Got to Grill เป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Got to Grill สาขากรุงเทพกรีฑาตั้งอยู่ที่ซอยกรุงเทพกรีฑาเจ็ดร้านอยู่ภายในโครงการ The Curve เซเว่น ชั้น สอง ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน Got to Grill มีอะไรพิเศษพิเศษให้กับคุณลูกค้า เอ ไอ เอส บ้างคะ
สำหรับลูกค้า เอ เอส รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานที่ร้านตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ